นะครับ อาหารกักตัววันที่ 6 มื้อที่ 2 นะครับ ไม่แน่ใจข้างในเป็นอะไร น่าจะไก่นะครับ เห็นเนื้อขาวๆนะฮะ นะครับวันที่ 6 แล้วนะครับ มื้อที่ 2 ของเรานะครับ กินกักตัวครับ ไก่นะฮะ ไก่โอเค็ม มันอยู่ในซอสแบบ มีหัวหอมนะฮะ มีมันฝรั่งมีหัวหอมนะครับ คล้ายๆสตูไก่นะ ไก่มีหมด 5 ชิ้นครับผม มีมันนะครับ มันฝรั่ง มื้อนี้พอได้นะครับ ผมไปเจอมื้อเช้ามานี่แบบ โอ้โห แย่ เดี๋ยวต้องลุ้นมื้อค่ำอีกนะครับ เห็นแต่ข้าวยังไม่เห็นกลับนะฮะ มื้อเที่ยงผมว่ามากินเอาสัก 3 ทุ่มแล้วเนี่ย โอ้โหจะ 4 ทุ่มแล้วครับ ยังปรับเวลานอนไม่ได้นะครับ นอนเกือบเช้าครับ ตื่นมาอย่างสาย ตื่นบ่ายนะฮะ พอได้นะครับมื้อนี้ ตัวมันฝรั่งอร่อยดี ก็อย่างว่านะฮะ กล่องมันมี4ส่วนนะครับ กับข้าวส่วนหนึ่งผัก1ส่วน ข้าว2ส่วน กับมันจะหมดก่อนข้าวนะฮะ โรงแรมไม่มีที่ชั่งน้ำหนักไม่มีอะไรให้นะครับ คืออยากจะรู้เหมือนกันว่า ออกไปจากการกักตัวน้ำหนักจะขึ้นหรือลงนะครับ วันนี้ตอนมื้อเช้าที่ทานไม่ค่อยได้นะครับ นึกถึงอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ส้มตำ ราดหน้า อาหารไทยๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โหเจอมื้อเช้ากินไม่ได้นี่แบบ แย่เลย แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเผ็ดๆที่ ผมเคยกินกับเพื่อนนะ คิดถึงเหมือนกันที่นี่ เดี๋ยวออกไปแล้วจะไปลุยนะครับ มาแบบชามใหญ่แบ่งกันทานได้2คนนะครับสะใจ ส่วนร้านอาหารไทยแถวนี้นะครับ เดี๋ยวต้องเดินย้อนไปตรงถนนจอร์เดนนะฮะ มีอยู่2ร้านนะครับ ไม่แน่ใจว่ายังเปิดกิจการได้อยู่หรือเปล่า แต่แกเปิดมานานนะครับ หลายสิบปีแล้วครับ น่าจะยังอยู่ ก็เดี๋ยวไปทานส้มตำ ไม่ต้องไปไกลถึงย่านเกาลูนซิตี้ ย่านคนไทยนะฮะ หอยทอดก็อยากทานครับ หาไม่น่าได้ที่นี่ ที่นี่หาได้จากพวกอส่วน แต่มันรสชาติมันแป้งไม่กรอบครับ มันเป็นเหมือนอส่วนข้นๆ อยากกินหอยทอดเลย อยากกินอาหารเนี่ยแล้วก็วาดฝันมโนไปว่ากินของอร่อยๆอย่างอื่นนะ รสชาติอาหารมันไม่ค่อยถูกปากครับที่นี่ ไก่เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วครับ แย่แล้ว ข้าวยังเหลือแบบ อย่างน้อยต้องไก่2ชิ้นนะฮะถึงจะหมด ไม่เป็นไร ไม่แน่ใจออกจากกักตัวไปได้ อยากจะไปตระเวนกินแต่ว่าไม่รู้ร้านรวงเขายังเปิดได้อยู่หรือเปล่า เนี่ยอาจจะต้องทำกินที่บ้าน น่าจะทานข้าวไม่หมดนะครับมื้อนี้ แต่ถึงข้าวไม่หมดเนี่ย ก็อิ่มนะ ข้าวเขาให้เยอะนะ พยายามกระมิดกระเมี้ยนกินไก่ จบครับ ได้ผักตัดเลี่ยนนะฮะ กินเยอะๆก็เลี่ยน อากาศเย็นนะครับกลางคืน ผ่านไปอีกมื้อหนึ่งครับผม นะครับ กินกักตัวของผม วันที่ 6 นะครับ มื้อที่ 2 แล้ว ก็ถ้าชอบดูกัน ดูเพลินๆ เป็นเพื่อนกินข้าวไปด้วยกันนะครับ ก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe ด้วยครับ เจอกันมื้อหน้าครับผม ยังไม่ได้เปิดดูเลย มีอะไร เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ มื้อหน้า เจอกันจ้ะ บาย